สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Civic นะครับเป็นตัว FE นะครับเป็น FE ตัว อี แอล Plus นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะเป็นล้อขอบสิบหกนะครับผมมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับที่กำลังหาล้อขอบสิบหก นะครับใส่รถ นะครับ Honda ห้ารูมาตรฐานเลย นะครับตัวนี้เป็นล้อตัวใหม่ นะครับสังเกตได้ก็คือหน้าล้อเนี่ยหน้าเงาและหน้าแปลนเงาเลยสวยงาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับ Honda Motor นะ นะครับเป็นล้อขอบสิบหก กว้างเจ็ดนะครับ Offset สี่สิบห้า นะครับ Offset สี่สิบห้านะตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ สวยงาม นะครับ ดูก่อนได้ ล้อตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถใส่ได้กับรถ Honda ห้ารูได้ทุกคันเลยนะเพราะว่า Honda มีห้ารูอยู่ระบบเดียวนะครับมันก็เป็นการง่ายถ้าคุณจะหาล้อใส่รถนะครับสนใจยังไงทักมาได้ล้อเปล่าราคาหลักพันนะครับคุณได้ของแท้ในราคาไม่แพง นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ